สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่กำลังไปส่งผู้เฒ่ากลับบ้านครับ อันนี้เขาเอิ้นสี่แยกหนองบัวแดง ครับผมนี่ร้านขายมัมขายไส้กรอกขายเนื้อของชัยภูมิครับ ตรงไปนี่หนองบัวแดงครับ แต่ถ้าเขาไปเลี้ยววังไหนนี่ครับ ไปน้ำตกตาดโตน
ซื้อมาเด้อไปฝาก แม่น้อง ไอ้ลุงลุง พ่อยืมตังค์สองร้อย
มีรถตู้อย่างดีครับ
ซื้อมาสองร้อย
มีรถตู้บริการรับส่ง
ตังยืมตังค์เนี่ยผมจะเอาผมจะเอา
ถ่ายตรงไหนจะได้ดู
เออผมจะเอา
อันนี้ร้าน
ของเจ้าเป็นมั้
สายผมครับ
ครับยังก็ร้อย อ่า
เอาเอาเอามัมสุกเด้อยาวเนี่ยดีบหลายเด้อเพิ่นรณรงค์เด้อ เอาสุกก่อน
มึงก็ลืมแล้วกูไหม
ช่วงนี้
ร้อยกี่ไร่เลย
เฝ้าซื้อรถเมื่อตาย
โอ้ยแกแกร้อนฉี่ไล่มาท่านแกร้อนเขาเอาเก็บไปขายพอเอ้ยแกร้อนหัว
นี่สูบยา
โอ้ยชิวทัวรถ
นี่สูบยาแล้วผมได้มันขาดลง
เดี๋ยวมาจากบ้านของห้างมันใช่เหรอ
ไปไปเออไปลักแกร้อนน้ำมันห้างผมมันอะ
คือทุน อ๋อมันอยู่โรงเย็นน่ะ มันอยู่โรงเย็นน่ะถึงโรงเย็นน่ะ
โอ้ย
เนี่ย
ยังไง
เอาไปน่ะจูดใจหยดไป
ยังไงจำได้บ่ รถเสียอยู่เนี่ย
อย่าได้รอเดี๋ยวรู้ได้
รถอะไร
รถที่ว่าน้ำมันหมดอยู่เนี่ย
โอ้รถวีโก้เดี๋ยววะ
ใช่วีโก้จอดอยู่นี่แหละ
เดี๋ยว นี่
เนี่ยแบบนี้
ไปอยู่
ตรงนี้เลย จำได้เลย แต่ผมจำบ้านหลังนี้ได้
ไม่เห็นหรอกจริง
เอานั่นเนี่ยบ่ไปซื้อน้ำเขาเลิกบดอ่ะ
มันบอกไปยากไปซื้ออยู่ท่านพี่ซื้อแล้วก็แล้วท่าน
อ๋อพี่ไอไปแล้วมันบ่
สองคนตั้งตั้งยิงกันว่าไปยังคนเนี่ย
นี่ว่าบ่อยากเลย
ปา ดพี่ไอกับพ่อพี่ไอ
นี่ว่าบ่อยากเลย
เหนียวใช่ปะ
โมเมนต์เหนียว
ไม่ได้เหนียวนึบ
ครับน้องไตเติ้ลครับผม
ดีครับสวัสดีครับ กลับมาไกลกลับมาคือเก่าแล้วล่ะบัดนี้เนี่ย เดี๋ยวกลับไปอันกู้สัก
ตอนแรกไล่ออกไปแล้วยังกลับมาอีกอยู่
กู้ศักดิ์ศรีขึ้น กู้ศักดิ์ศรี
ไล่ออกไปแล้วยังมันยังกลับมาอีกเหมือนนี่เลยครับ
<laughs>
<laughs>
มาเด้อ
ที่กลับไปกู้ศักดิ์ศรีขึ้น
อ่ะ
มึงมึงจะเดือนเลยเพื่อน ลองเดือนได้ปะ
สามสี่เดือนแล้ว
โอ้ยมาสี่เดือนเนี่ยฮ่า
งั้นบ่
ไปเห็นงานได้สองเดือนเนาะ
อ๋อแต่แต่แต่ตาแต่แต่เปลี่ยนมา
เออ
เขาหาเดือน
ห้าเดือน
โอ้แม่
เลี้ยวขวาไปชัยภูมิครับตรงไปบ้านผู้ใหญ่บ้านเล่า บ้านเล่าบ้านหนองแวงเลี้ยวซ้ายไปตาดโตนครับ หอยสั้นนาซินวัด นี่ครับร้าน หม่ำร้านไส้กรอกครับผู้เฒ่าที่แวะทุกมื้อหลังจาก อ่าก่อนที่ที่เข้าบ้านครับ จากนี้ไปบ้านพวกสมัครก็ อีกประมาณสี่สิบโลครับ สี่สิบโล แล่นอ้อมกลับบ้านเจ้าของอีก
ไม่นะ
ตรงไปทั้งไอ้ตาโตนก็มีราชภัฏชัยภูมิครับ อ่าเนี่ย เพื่อน
จอประสาทตามเสียหลาย
เมื่อนี้ได้รถ vip ครับรถนอน
คือแค่เนี้ยมันเป็นแต่เต้น
<laughs>
รถประจำตำแหน่งเนี่ย
เดี๋ยวเห็นอย่างไรหรอมืดตึ๊บ
บ่ อยากนั่งไปหรืออยากนอนไป
ไปแล้วปูนป่ะ อยากนั่ง
<laughs> แต่เนี้ยเนี่ยมาสบายนอนไปบ่ รถนอนเนี่ยนี่
ว่าแล้วว่าบกคุมปีศาจงู
เอาไว้ตัวเนี่ย
มายังได้ไปซื้อกระชังป่าอีก ตะมักได้แห่
เนี่ยกับทั้ง
คุ้ม
อันนี้ห้าสิบบาท
ได้กระชัง <laughs> เอามาก็ปุ๊บ ตะมักอีออกกระชังมึงละ
โอ้บอผมของเราตัวน่ะ
<laughs> เจี๊ย
พี่ของผมอ่ะสองอันจ้ะ
อ้าวก็ปิดบัตรนิด
นะ
เอ้า
เห็นไหมดูดูเร็ว
ปิดคอยหมดเว้ย อ่า
เอาไปแล้ว
เตรียมตัวออกเดินทางได้
นั่งเลยมันเหยียบอยู่โอ้ไม่ได้นั่งเนาะ
ไอ้ฝนตกไม่หรอวะ
เฮ้ย
อันนี้น่ะ
แมนแมนแมน
ปอเปะปอเปะน่ะ
ลิ้น ลิ้นพัมพัม
โอ้โห
มีน้ำมันน้ำมัน
โอ้ หาแนวมาล่างคอเนี่ยปียงมันไอ้เหม็นน้ำมันด้วยนะ
เออ ลุงไม่อ่านความพูดแล้ว
ตายตายตาย
อีกเย็น
โอ้ ตลาดไปซื้อน้ำมันเบนซินมาอุดกัน
เอาตัวล่างตัวบีบมา มันพัทยา
บอกเอาไฟแช็กรถกระป๋องมองมันเป็นหูน่ะนะเอามือตุ้ยตุ้ยตุ้ย
มากันเป็นหนูรู้มาทำได้ไหน
ลิ้นมาน้อยเดี๋ยวก็ลิ้นจ้ะ นะครับ ดอกกระเจียวอยู่เทิงภูเขาอันนี้แหละครับเอ้ยปลาหินงาม ปลาหินงามครับ แล้วก็ปลาโป่งพันปีครับ เทิงนั้นคือ อำไอ้คือไผ่โงม ตลาดไม่ได้อย่างฮะตลาดไม่ได้เนี่ยครับเจ้
เนี่ยเพิ่นบ่มีขายเลย
เอ้าไม่ยังอ่ะ
เพิ่นบอกเนี่ยมาขาย
โอ้
ลูกลูก
อ๋อ
ปิดแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขายจะหม่ำ
อ๋อ
นี่แหละ
เพิ่นรู้ว่า
ตายไปเจ๊
เพิ่นรู้ว่าไอ้เฒ่าผู้เฒ่าที่มากินซื้อซอยจุเลยบ่ขายครับ
ผมเอื้อนมีอยู่
เออ
ตรงไหน ว่าแถว
เอาขี่มาก็เห็นอยู่เดี๋ยวนี้
บ้านไผ่น่ะมีเท่าละ บ้านไปเรื่อย บ้าน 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 ที่เคยซื้อของบ้าน บ้านอะไรยัง เออบ้านหน่วยงานด้วย แก้มเราได้เพียงเนี่ย แม่ ก่อนละร้อยนั่นแหละเนี่ย
ลุงเราบ่ห่วงดอกแก้มรถ มีพริกป่ะ
ไม่มีพริกมาล่ะไม่มีพริกต้องกินก็แซ่บ มีพี่น่ะเกี่ยวอะไรไปเลย
ไอ้อย่าลืมจอดให้ตลอดด้วยนี่
ที่ว่าพริกอยู่ขวามาไปบ้านนั่นน่ะ
สลานี่บ่ไม่ใช่หรอ
โคตรสาระตัวนั้นน่ะ
นั่นละ
ขวามือน่ะ
นี่ของตลอดครับ
ไปเยอะไปเยอะ
ต้นเสี่ยวเลยอ่ะ
เออนั่นละ
ฮะ
ต้นไม้อู้กู้ต้นไม้อู้ซื่ออยู่
เนี่ย
เออ
เอาก็ยังว่าสารานี่ด้วยผมว่าฮอดอยู่นะ
แม่จะสาระเนี่ย ข้างในนี่แหละ
โอ้มันคือแคบคาแคบเนี่ยทำไม เออ
โอ้ยหน่อยเดี๋ยวนึงอย่างรอดอน เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
เอ๊ะ
นั่นน่ะ
ฮะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ แดงอ่ะ อ๋อมาเปิดตรงนี้นะ ขาแดงอ่ะ
เนี่ย
โอ
เออ้
ยยังจะหนีไปหนีก็ไม่ได้เนาะ
บ้านผู้ใด
สายเรา พี่สาวเรา สาวสายเรา
มันบ้านพญาดำบ่
ปิดไปครับปิดเนี่ยปิดเนี่ย เดี๋ยวบ้านผู้ใดพ่อ
ฮะ บ้านพญาดำบ่หลังน่ะ
บ่แต่ก่อนแต่ก่อนไหม
อืม
พ่อไปสินแล้วมาซื้อ
พยายามได้ไม่ใช่เพื่อขวานะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดพ่อกันตอนแรก
ครับ
โอเคครับผม
ตอนแรกตีสี่
บ้านพญาดำเด้อหลังนี้ไหม
มึงไม่ต้องบอกหรอกมึงโตจัดการแน่มึงเนี่ย
บ่
บ้านพญาดำนี่บ้านยายนางเนี่ย
ไม่เห็นอย่างยุเป็นอย่างคือซาแท้ล้อมาคุมมาแล้ว
มันเยี่ยงเลยเพื่อนมันลากมันเละ
อะไร โอ้บักลั่นล่อไปหามันสองรอบแล้วมันไปใส่
อ๋อนอนยังยังนอนยังไม่เนาะ
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ